สวัสดีและก็สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านโอ้บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ ผมก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเลยนะอ่าเพราะว่ายุ่งกับการเลี้ยงลูกน้อยแล้วก็ ช่วง อาทิตย์ก่อนนี่ก็ ไปฉีดอ่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาอ่าเข็มที่สองเนาะครับ โอ้ยอ่าเจ็บปวดแดดๆนะพี่น้องเป็นไข้อยู่ สองสาม มื้อนอนซมนะ จากการแพ้วัคซีนนี่ที่เขาล่ำลือกันนะว่า วัคซีนแอสตรานี่ คนแพ้กันหลาย มันก็แม่นความจริงอีหลีเด้พี่น้องอาเจ้าของได้มาถืกกับเจ้าของเองเนี่ยจังฮู้ว่า แพ้วัคซีนเป็นจังใดนะ แล้วก็แพ้จนมีคนตายกันหลายนะที่ว่าแพ้แอสตร้าเซเนกาเนี่ยนะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ย เขา ให้ฉีดเฉพาะคนที่อายุห้าสิบ หกสิบปีขึ้นไป นะมันบ่ค่อยมีผลกระทบคนวัยนั้นสิบ่ค่อยแพ้วัคซีนแอสตราแต่ว่าถ้าอายุน้อยกว่านั้นน่ะนะ สิมีอาการแพ้หลายจนถึงกระทั่งเสียชีวิตดังเช่นในเมืองไทยเนี่ยก็มีการแพ้หลายนะ นะ รัฐก็ยังดันทุรังให้ฉีดให้คนทั่วไปอยู่เนาะ ผมก็ไปฉีดตัวที่แรกบ่อยากฉีดดอกพี่น้อง อ่าที่ฉีดวัคซีนนี่ก็ บ่ได้ฉีดเพื่อสิป้องกัน โรคแหม ฉีดเพื่อให้สะดวกในการเดินทางแหมเพราะว่ามันมี อ่ามันมีข้อบังคับหลายว่า ถ้าไผบ่ฉีด ก็สิบ่สามารถเดินทางไปนั่นไปนี่ได้ถ้าไปก็ต้องกักตัวสิบสี่มื้อ หรือว่ากระทั่งแม้ว่าธนาคารบางธนาคารบ่ให้เข้าธนาคารนะ แปลกดีอีหลี เนาะ คือมาบังคับกันแท้บุ คันว่ารัฐมีวัคซีน ที่มีคุณภาพให้ฉีด เนาะก็ เป็นอีกเรื่องเป็นอีกแนวหนึ่งนะอันนี้วัคซีนก็บ่ดี นะ เข็มแรกก็ซิโนแวคก็ซ้ำฉีดน้ำเกลือ บ่ได้มีประโยชน์อิหยังเสียเงินเสียภาษีไปซื้อวัคซีน ห่วยแตกมาฉีดให้ประชาชนแทนที่สิเอาเงินไปซื้อวัคซีนดีๆมาฉีดให้ประชาชนคนทั่วไปบ่แม่นเขาบ่อยากฉีดพี่น้อง เขาอยากฉีดสิพอตายแล้วเขาอยากได้ไฟเซอร์เขาอยากได้โมเดอร์นา แต่มันก็บ่มีให้เขาแล้วก็มีแต่วัคซีนห่วยแตก ฉีดมาก็แพ้วัคซีนอ่า อยู่บ้านบ้านเมียผมนี่มีคนตายไปผู้หนึ่งเนาะตายจากการฉีดการแพ้วัคซีนแอสตร้าเซเนกานี่ตายไปผู้หนึ่ง อ่าแล้วก็ลูกพี่ที่ฮู้จักอายุประมาณยี่สิบปีนี่ก็แพ้วัคซีนแอสตรานี่ก็ถึงแก่ชีวิตคือกัน รัฐก็บ่เห็นสิรับผิดชอบอีหยังแหม อ่าคำตอบของรัฐก็คือ เอ่อ เป็นโรค โรคประจำตัวหัวใจล้มเหลว จากโรคประจำตัว เพราะเพิ่นบ่อยากรับผิดชอบบ่อยากบอกว่าเพราะการแพ้วัคซีน แปลกดีแหม แล้วก็ยังสิมาบังคับให้คนทั่วไปเขาฉีดอยู่ ทั้งที่เจ้าของบ่มีตัวเลือกวัคซีนให้ประชาชนฉีด มีแต่ฉีดไขว้เข็มแรกซิโนแวคเข็มสองแอสตร้าเซเนก้าบ่มีตัวเลือกอื่นอยากได้ไฟเซอร์อยากได้โมเดอร์นาก็ต้องจองเอ่อคนที่จองไว้ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฉีดอยู่พี่น้องไฟเซอร์โมเดอร์นาก็บ่ทันมีก็เลื่อนกันไปอยู่สินะอันรัฐสั่งซื้อก็จักซาดใดผู้สิได้นะก็บังคับให้ประชาชนฉีดแต่ซิโนแวคฉีดแต่แอสตร้าเซเนกาอยู่นี่นะซึ่งมันมีผลกระทบข้างเคียงหลายสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยนะห้าสิบปีลงมานี่สิแพ้วัคซีนเกือบทุกคนเลยก็ว่าได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนี่ได้เลยขนาดผมร่างกายแข็งแรงก็ยังแพ้นอนซมอยู่ สองสาม มื้อแหมเป็นไข้แหมเป็นไข้สูงนำเด้ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมาผมฉีดตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วก็สิบมื้อแล้วก็ยังก็ยังกำลังบ่ทันได้คืนมาปานใดแหมเฮ็ดเวียกหนักก็ยังรู้สึกว่าเป็นวิงวิงอ่ากำลังมันมาบ่เต็มที่แหมร่างกายเฮายังยังปรับสภาพบ่ได้แหมยังแพ้อยู่ก็จังว่าคนที่มีร่างกายบ่สมบูรณ์คนที่มีร่างกายบ่แข็งแรงเนี่ยสิเป็นแนวใดนะสิแพ้และการแพ้วัคซีนของแต่ละคนก็บ่คือกันบางคนแพ้น้อยบางคนแพ้หลายบางคนแพ้ถึงกระทั่งเสียชีวิตพอตายขึ้นมาก็บ่มีผู้ใดรับผิดชอบพี่น้องอืมก็บอกว่าเป็นโรคประจำตัวถ้าเขาบ่ไปฉีดนะเออถ้าเขาบ่ไปฉีดเขาก็บ่ตายพี่น้องว่าเออเฮาควรย้านโควิดหรือควรย้านวัคซีนพี่น้องว่าผมว่ามันผมย้านวัคซีนหลายกว่านะโควิดก็บ่เป็นตาย้านดอกเพราะผมก็มาอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนจังซี่นะผมก็หนีมาอยู่ไร่อยู่สวนมาอยู่ป่าอยู่ดอยมันก็ห่างไกลจากโควิดบ่มีปัญหาว่าสิไปติดโควิดอิหยังเลยอันนี้มาอยู่พะเยามาอยู่บ้านเมียก็มาปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลากินก็บ่ได้มีความกังวลเลยว่าอ่าสิย้านโควิดหยังแหมอืมนี่บัดนี้แต่ที่ผมฉีดนี่ฉีดเพื่อการเดินทางแหมฉีดให้สะดวกว่าเฮาอยากไปนั่นมานี่เฮาก็สะดวกเฮาบ่ต้องกักตัวเพราะข้อบังคับของรัฐเพิ่นน่ะนะต้องฉีดให้ครบสองเข็มจังสิไปไสมาไสได้โดยที่บ่ต้องกักตัวถ้าบ่ฉีดก็ต้องกักตัวนะหรือว่าไปทำธุรกรรมกับหน่วยงานของรัฐจังซี่ก็บ่ได้เนี่ยเขาบ่ให้เข้าหน่วยงานเขาบ่ให้สถานเข้าสถานที่ราชการอันนี้ก็ป่วงคักผมว่าเป็นการจำกัดสิทธิคักโพดถ้าแม่นมีวัคซีนดีๆให้เขาโตเลือกจักสี่ห้าตัวมีโมเดอร์นามีไฟเซอร์ให้เขาเลือกฉีดไปไสเขาสิบ่อยากฉีดพี่น้องทุกคนก็ห่วงชีวิตทุกคนก็อยากได้วัคซีนที่ดีเท่านั้นนะแต่ว่าฉีดแล้วมันแพ้เฮ็ดให้ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยบางคนก็บ่อยากลองนะบ่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยง มันบ่คุ้มแหม เขามีภาระต้องรับผิดชอบ บางคนลูกน้อยอยู่ บางคนลูกหลายคน บางคนต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าเขาตายไปขึ้นมานี่พี่น้องว่าผลกระทบมันบ่ได้แต่กระทบแต่เขาแหม มันกระทบเป็นครอบครัวแหม ไผสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้เขา ไผสิเลี้ยงพ่อแม่ ไผสิดูแลพ่อแม่จั่งซี้นะ หลายคนหน่วยงานรัฐก็บ่ค่อยคิดพ้อเรื่องนี้นะ อาจสิบังคับให้แต่ฉีด ถ้าบ่ฉีดก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้ โอ้ย จะแม่นนายพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ผมมาจ่มให้ฟังดอก กรณีของวัคซีนนี่ อยากฉีดกันทุกคน ผมก็จำเป็นต้องฉีด บ่ได้ฉีดเพื่อย่านโควิดนะ ฉีดเพื่อให้สะดวกในการเดินทาง เพราะว่าบางเทื่อเราต้องเดินทางไปหันมานี่ทำธุระแหมพี่น้อง มันไปมาบ่สะดวก มันไปมาบ่ได้แหม เออ มันมีขั้นตอนหลาย เฮ็ดให้เราเสียเวลา บ่รู้คือกัน ถึงแม้ฉีดวัคซีนได้ก็สามารถติดโควิดได้คือกัน แล้วก็สามารถแพร่เชื้อได้คือกัน จึงเป็นหยังจึงกำหนดว่าพวกคนต้องฉีดวัคซีนนะ ทั้งที่ว่าฉีดแล้วมันก็ยังติดได้ มันก็ยังแพร่เชื้อได้ เนาะ บ่เข้าใจคือกันนะ บ่แม่นว่าบ่แพร่เชื้อให้คนอื่นบ่ได้เด้พี่น้อง มันก็แพร่เชื้อให้คนอื่นได้แหม เฮาฉีดไปนี่นะ มันก็ยังสิมาบังคับให้เขาฉีดอยู่ อันบอกว่าบางคนบอกว่าอยากได้วัคซีนดีก็ซื้อเอาติว่าซั่นน่ะ โอ้แม่นอยู่ซื้อเอาตอนนี้พวกจองไว้ก็ยังบ่ทันได้แหม แล้วเป็นหยังต้องให้เขาซื้อนะวัคซีนนะวัคซีนดีๆรัฐคือบ่จัดหาให้ ทั้งที่ราคาที่ซื้อซิโนแวคมันก็ราคาพอๆกันกับซื้ออันไฟเซอร์กับซื้อโมเดอร์นานะห้าร้อยแปดสิบกว่าบาทนะซื้อซิโนแวคนะเป็นหยังบ่เอาเงินส่วนนี้นะมาสั่งซื้อไฟเซอร์ซื้อโมเดอร์นาให้เขานะไปซื้อหยังซิโนแวคตอนนี้ก็ยังสั่งมาวัคซีนบ่ดีฮู้ว่าบ่ดีก็ยังซื้อมาแล้วบังคับให้ประชาชนฉีดหาว่าประชาชนไปด้อยค่าวัคซีนเขาบ่ได้ด้อยค่าแหมพี่น้อง ทุกคนมีความรู้ทุกคนมีสมองแหมทุกคนเสพข่าวสารหาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆบ่จำเป็นได้ไปฟังรัฐอย่างเดียวเขาบ่ได้ด้อยค่ามันด้อยค่าอีหลีมันบ่มีประสิทธิภาพทั่วโลกเขาบ่ยอมรับแม้แต่ฉีดวัคซีนสองเข็มฉีดซิโนแวคกับฉีดซิโนฟาร์มเข็มหนึ่งนี่ไปต่างประเทศเขายังบ่ยอมรับนะพี่น้องต้องบูสต์เข็มสามบูสต์โมเดอร์นาบูสต์ไฟเซอร์หลายประเทศก็บ่ใช้แล้วซิโนฟาร์มซิโนแวคมันมันบ่ได้ผลแหมอ่าประชาชนเขาก็ฮู้ดีนะพี่น้องบ่แม่นว่าเขาสิไปด้อยค่าเขาสิไปด่ารัฐบาลดอกมันมีเหตุมีผลของมันแหมอ่าหลายคนที่เชียร์ซิโนแวคก็บ่เห็นไปไปเห็นไปฉีดซิโนแวคดอกพากันไปแย่งฉีดไฟเซอร์พุ่นน่ะคือบ่พากันไปฉีดซิโนแวคอันพวกซุ่มเชียร์รัฐบาลนั่นน่ะเชียร์เขา เชียร์ซิโนแวคฉีด สองสาม เข็ม เออกระตุ้นภูมิได้ดีกว่าฉีด พวก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนว่าซั่นเป็นหยังคือบ่ฉีดบัดพอไปฉีดอีหลีก็ไปแย่งพุ่นน่ะ ไปแย่งฉีดไฟเซอร์ใส่เส้นใส่สาย เขาไปฉีด ใส่เส้นใส่สายใส่พวก วี ไอ พี วี ซูเปอร์ วี ไอ พี ทั้งหลายแหละนะ มีลูกมีลูกมีพ่อมีแม่เป็นข้าราชการระดับสูง ก็ใส่ตำแหน่งในการที่ได้วัคซีนมาฉีด ก็หลายนะพี่น้องก็เห็นอยู่ เอ่อก็บ่เข้าใจคือกันว่าบ้านเมืองเฮาเป็นหยัง เนาะ ที่ผมมาจ่มมื้อนี้ผมมาจ่มเรื่องวัคซีนโดยเฉพาะนะ เห็นเขา เอ่อในโลกโซเชียลหลายคนก็จ่มว่าวัคซีนอ่าแอสตร้าเซเนกาเนี่ยฉีดแล้วโอ้ยเป็นไข้แพ้อย่างคัก ผมก็บ่คิดว่ามันสิหนักนะพอเจ้าของมาลองเองจึงได้รู้ว่าโอ้ยมันแพ้วัคซีนอีหลีพี่น้องวัคซีนมันแฮงแหม มันเหมาะกับคนห้าสิบหกสิบปีขึ้นไปแหม คนวัยนี่สิบ่ค่อยแพ้นะแต่ว่าคนที่อายุต่ำกว่าห้าสิบลงมานี่แพ้วัคซีนหลาย ถึงขั้นเสียชีวิตหลายล่ะพี่น้องแต่มันบ่เป็นข่าว รัฐก็บอกว่าเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวไปปัสสาวะไปบ่รับผิดชอบ แล้วก็บ่บังคับให้เขาฉีด นายนายนายพี่น้องจักสิว่าจังได อันนี้เขามันเขาดอกับเหลืองหมดแล้วน้องพี่น้องทั้งพุ่นเขากำลังเกี่ยวกัน เขากำลังเกี่ยวเข่ากันนะ เสียงรถเกี่ยวเข่าดัง เนาะ พี่น้องรถ รถเกี่ยวเกี่ยวเข่านะ อาทิตย์กำลังอัสดง